พรรคเพื่อไทยจึงยืนข้างผู้ประกอบการร้านอาหารยืนข้างสมาคมภัตตาคารไทยขอให้ขยายเป็น 4 ทุ่มหรือ 22 นาฬิกาแต่ ต้องขยายหรือคลายล็อกบนพื้นฐานของมาตรฐานความปลอดภัย เป็นการคลายล็อก ที่จะต้องไม่ทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 กลับมาระบาด อีกครั้ง หรือ คลายล็อก แล้วทุกคนจะต้องปลอดภัยธุรกิจเดินได้ประชาชนอยู่ได้เป็นเรื่องของ การประชุม จากสบคชุดเล็กไปสบคชุดใหญ่ และก็จะออกมาเป็นมาตรการต่างๆซึ่งที่ผ่านมา รัฐบาลถูกตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนขับเคลื่อนด้วยเสียงด่า คือถ้าไม่ด่าไม่ทำ หรือด่าถ้าไม่หนักพอ ก็ยังไม่ทำ ประเด็นที่ผมจะนำเรียนตั้งข้อสังเกตก็คือว่ากรณีที่สมาคมภัตตาคารไทย เขาทำจดหมาย ไปถึงรัฐบาลและสบคว่า เขาขอขยายระยะเวลา ในการเปิดร้านอาหารแบบนั่งรับประทานในร้านเนี่ยนะครับ ให้สามารถขยายเวลาเปิดได้จนถึง 4 ทุ่ม ซึ่งยังไม่ได้เห็นสัญญาณ วันนี้ถ้าจะเป็นประเด็นพาดหัวผมต้องเรียนว่า อยากจะออกในท่วงทำนองว่าพรรคเพื่อไทย เห็นชอบตามสมาคมภัตตาคารไทยเสนอครับ คือขอให้ขยายระยะเวลาการเปิดร้านอาหาร จาก 20 นาฬิกาหรือ 2 ทุ่มเนี่ยนะครับไปเป็น 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่ม ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวครับว่าอาจจะขยายได้อีกแค่ 1 ชั่วโมง คือจาก 2 ทุ่มเป็น 3 ทุ่มหรือ 20 นาฬิกาเป็น 21 นาฬิกา ซึ่ง ทางตัวแทนสมาคมภัตตาคารไทยเขาก็บอกว่า เวลา 1 ชั่วโมงที่เพิ่มขึ้นมานั้น ไม่น่าจะ สามารถช่วยชีวิต ต่อลมหายใจทางธุรกิจ ให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารได้ โดยเฉพาะข้อมูลจากสมาคมภัตตาคารไทยนี่บอกนะครับว่า ช่วงโควิดที่ผ่านมา ปิดแล้วเปิดเปิดแล้วปิดแบบแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดบางช่วงห้างนั่งทำในร้านสั่งกลับบ้านได้เท่านั้นเนี่ยนะครับ ตอนนี้ ผลประกอบการได้รับผลกระทบอย่างหนักครับ ยอดขายเดิมก่อนโควิดเนี่ยอยู่ 100% พอเจอมาตรการที่ไม่ชัดเจนแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดนี่นะครับตอนนี้ยอดขายเหลือเพียงแค่ 5-10% เท่านั้นนี่ข้อมูลจากสมาคมภัตตาคารไทย แล้วเหตุผลที่ควรจะเปิดถึง 4 ทุ่มเนี่ยนะครับเพราะว่า ขณะนี้เป็นฤดูมรสุม มีพายุดีเปรสชันเข้ามาหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบฝนตกหนักครับ ทีนี้พอฝนตกประชาชนก็ได้รับผลกระทบคิดหนักครับชั่งน้ำหนักว่าจะไปทานอาหารที่ร้านดีหรือไม่ ดังนั้นเวลาของฝนตกเนี่ยมันก็ลดทอนเวลาของการเปิดร้านไปอีก ดังนั้นจาก 20 นาฬิกาถ้าขยายอีก 1 ชั่วโมงนั้นไม่เพียงพอครับ พรรคเพื่อไทยจึงยืนข้างผู้ประกอบการร้านอาหารยืนข้างสมาคมภัตตาคารไทยขอให้ขยายเป็น 4 ทุ่มหรือ 22 นาฬิกาแต่ ต้องขยายหรือคลายล็อกบนพื้นฐานของมาตรฐานความปลอดภัย เป็นการคลายล็อก ที่จะต้องไม่ทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 กลับมาระบาด อีกครั้ง หรือ คลายล็อก แล้วทุกคนจะต้องปลอดภัยธุรกิจเดินได้ประชาชนอยู่ได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้มโควิด เศรษฐกิจได้รับผลกระทบ แต่ถ้าเราปล่อยเศรษฐกิจ เรื่องของโควิดก็มีโอกาสจะกลับมาแพร่ระบาดเป็นคลัสเตอร์ขึ้นมาใหม่ได้ ดังนั้นการคลายล็อก จากเดิมที่ให้ปิด 2 ทุ่มเนี่ยเป็นปิด 4 ทุ่มถ้า ไม่ได้ส่งผลต่อทำให้การเกิดปัญหาการแพร่ระบาด ขยายตัวอย่างมีนัยสำคัญ ก็ควรจะเปิดเป็น 22 นาฬิกาเป็นอย่างน้อย บนพื้นฐานของความปลอดภัยนะเช่นอาจจะต้องมีเรื่องของการใช้ชุดตรวจ ATK Antigen Test Kit เข้ามาประกอบ และเครื่องมืออื่นๆดังนั้นจึงขอเรียนครับว่าวันนี้ ภายใต้การนำของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สมาพันธ์สมาคมธุรกิจได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าครับ การฟื้นฟูเยียวยา ผลกระทบจากโควิดมีวัคซีน เรามีความหวังในการที่จะรอด แต่สิ่งที่เป็นโจทย์ใหญ่โจทย์หนักกว่าของรัฐบาล คือเยียวยาผลกระทบ ทางเศรษฐกิจ ที่ส่งผลจากโควิด อย่างที่เรียนครับว่าผลประกอบการลดเหลือแค่ 5% ถึง 10% เป็นโจทย์ที่รัฐบาลจะต้องไปดูครับว่าจะสามารถช่วยเหลือผู้ประกอบการโดยการผ่อนคลายมาตรการอย่างปลอดภัยขีดเส้นใต้2เส้น ว่าอย่างปลอดภัยได้อย่างไรครับ